สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวพรกะยังอยู่เฮือนบุญอยู่พี่น้องเอ้ย มาแต่เมื่อคืนนี่เนาะแต่กะ ลูกนอนแล้วก็เมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันดึกแล้ว ปิดเวทีก็เลยอยู่ซอยเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ <laughs> แล้วแล้วเหลือแต่แต่งอะนะ แต่งอัน ผ้าขาวจังหันบัดนี้ เอาไปติดตามข้างในเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง แล้ว แต่งอยู่แต่งกินก็แล้วนี่แม่ครัวพี่น้อง
มาแล้วนี่ เอาไปให้ลูกนะ
แม่ครัว แม่ครัวคนโปรด
สบายดีพี่น้อง ยังเมาข้างอยู่
<laughs> เมาค่ะ
ยังไม่ได้แต่ง
ครัวก็สิรกแหน่พี่น้องเอ้ยเป็นเวียกเป็นงานก็สิรกเป็นธรรมดาเนาะ ทางด้านนี้เพิ่นกำลังตำแจ่ว ตำแจ่วของแซ่บพี่น้องตำแจ่วมักเล่น
ตำแจวมาเล่นพี่น้องเอ้ย จานแห้งเลย ก็แหละกินปลาแดกแห้งไรของแสบนะ
อืม
อันมักก็คือหมักแน่เนาะ
แต่แม่ครัวสุดสวยพี่น้อง
ญาติญาติเป็นลงญาติหนึ่งน้ำหนึ่งใหม่
เจหน้าดำ
ใหม่เด้อ
<laughs>
เอาบ่เขาลูก
แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ดำเลยได้พี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นขาวแล้วเด้อ <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อพี่น้อง
นี่เอามาโลดบ่ได้เจ้าโลด
คอยเอามาโลดทางนี้ <laughs>
เลยเงินนะ ยกมาเลย
เอามาเลย
เออเจ้าบ่ได้เจ้าระวัง นี่เฮ้ยเอาไป
ว่าสิเมื่ออั่นว่าสิเมื่อนอนก็ยังบ่ได้เมื่อ <laughs>
ใส่น้ำปลา
มันจางบ่ จางบ่
ยังก็จำแจ่วบ่
อืม อืม ซิมแจ่ว
คอยนำบ่ซิมก็ดมกินเอาเขาจักโลด
อันนี้ก็หากะตื่นนอนหัวฟูหัวฟู
เจ้าเอาโลดนะ
สบายดีเนี่ยลูกล่ะ
นี่นะน้ำปลา
ไว้ไว้สบายดีแม่แม่ป้าจับไข่ไข่นี่
มันน่ะนะ
อ่ะสบายดีไหม เฮาอยากนอน <laughs> ก็สบายดีก่อนเลยอยากนอนกะ
พ่อนะลูกโอเคได้เลย ของพ่อเอาลงแล้ว
อุ้ยแจ่วก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
พ่อบ่ อืมได้แล้ว
อื
แจ่วมักเล่นพี่น้องเอ้ย
ม
ให้กระลาบปลา
กินกับลวกผัก
อืม มันก็แซ่บแล้วแจ่วมักเล่นนะนี่
ได้แล้วพ่อเอ้ย
โอ้ยหอมเด้
พ่อแหละเว้ย
ห่วยห่วย
ตอนตำคืองามบ่
อันสิหกแน่เพราะว่าเป็นร้านซ่อมเด้พี่น้องเอ้ยร้านซ่อมรถ <laughs> ร้านซ่อมรถแต่เพิ่นเฮ็ดกองบุญเฮ็ดบุญเนาะ อืมข้าวต้มตัดเพิ่นมีแต่สีแหล่ๆเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ โพดโพยังว่าจนแจ้ง แจ้งจองปอง
สอง
สิบสามพา
บ่ได้เมื่อเลยมั้ง
นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละนอนแล้วก็ลุก
เอาเข่าให้ลูกให้เอานี่ เอาเข่ามาลูกมา เอากันนี่
พี่มาเอาเข่าพี่มา
พี่มาเอาเข่าเข่ามาไว้ เอาเข่ามาปักกี้
พูดมาเอาเข่าน้ำป้าไว้ไหมลูก โอ้ได้ทอดปีกไก่ผู้ได้ร้อยมันได้กินทอดปีกไก่ <laughs> คือว่ากุ้งนั่นนั่นเลย
เด้อป้าห้าถ้วยใช่ไหมเด้อ เอามื้อเช้านี่มาเลยฮะอันน่ะพกปลาแดกน่ะตัวเองก็มาตั้งไว้หาจนเหนื่อย
แซ่บนะ ของใช้เป็นฝีมือแม่ครัวนี่เด้อพี่น้อง
ไปใช้เอื้อยเด้ค่ะ
จักไปใช้ทำ
เอาลูกนะ
ไปน้ำหมูเอ้า อืมได้หอดไข่ปูเนี่ยป้าเอาไห้ทั้งไข่ทั้งปีก
เอากินลูกกิน จะเป็นยังเงาะ
อยากนอนนอนบ่อิ่ม ของข่อย <laughs> ผู้น้อย เตรียมโตสิใส่บาตรพี่น้องเอ้ย ปาดมีเมซี่นำบ่น่ะ <laughs> เฮ็ดกองบุญเพิ่นเฮ็ดช่องกองบุญสองกองพี่น้อง กำลังแต่ง ถ่ายผูกคอต่อแขน <laughs> อืม เอาบุญนำกันเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยสะพรก็ยังลืมสบายดี เพิ่นกำลังแต่งเตรียมแหละพี่น้องเอ้ยเตรียมสิใส่บาตรหยาดน้ำเตรียม ย่อผ้าขาว ย่าพ่อย่าครูเนาะ กำลังจัดผ้าขาวผ้าน้ำเฮ้ออันนี้คือเจ้าภาพเพิ่นแล้วก็มีอุ้ยมาแล้วมาแล้วเพิ่นมาแล้ว <laughs> ออกไหมลูกออกไหม <laughs> สิกิ <laughs> หิวหิวแห้งบ่
ไปมาออกแม่
อ้าโตอืม
จับอันผู้เจ้าเลยกันเนาะ
อืม
ผ้าหนึ่งบ่ใส่ซีนเด้อผ้าขาวนะ
โดยนี่นี่ตัวนี้มาใส่นะ
เออแต่กระเพาะมีหมักไหม้ก็เอามาใส่เลย
เอาที่ใส่ยังใส่คนนี้
ขนมขนมก็เอามาใส่ผักขาวเขาในมีบ่จ้าหมักไหม้ทั้งเบิดแล้วใส่ผักขาวผู้บ่บ่เพิ่นบ่กินซีนนี่หมักไหม้
เอาแกงแกงวายเลยค่ะ
แกงไว้ก็ใส่ซีนคือกัน
อืม
เนี่ยตำมะฮุงบ่มีมะฮุงเขามีบ่ตำมะฮุงตำมันน่ะแจ่วก็มี
เอาแจวเอาแจว
แจ่วเขาน่ะมีอยู่
เอาถ้วยน้อยเนี่ยเด้อพา
เอ้าสอด
เอาส่งกลับเอาผ้าน้อยสองอันเด้อพอแล้วพอแล้วแล้วเอาถ้วยน้อยสองอันมา
พอลูก
เพราะว่าผ้าน้อยๆได้ร้อยมันน้อย
เด้ถอยหน่อยเด้ให้พ่อเข่านะน้ำความไปซองนั่นเด้เด้น่ะ
เอ้ยร้อยก็เห็ดเป็นบ่เออลูกก็เห็ดให้แม่เป็น ได้เรื่องได้เรื่องลูกเมืองนอก ชมได้พ่อเมืองนอกนะได้ร้อยเนาะ มันเต็มแล้วคอยแปะอยู่เดี๋ยวนี้ นั่งแม่ ไม่ใช่บาท
เช้า นอนแล้ว
เด็ดเอิ้นแว่นเขามาอีกนะ เอิ้นชาวแว่นมาพี่แน่บ่มีผัวนี่ บ่มีผู้ยืนมันไปใช่แหละ ไปอยู่ ชาวแว่นมาพี่
เตรียมน้ำเข้ามาได้เลยล่ะฮะเข้ามาละเช้าเลยลูก
ไปถางนั่นเลยเหรอมันบ่มีผู้ยืนน่ะได้ชาวแว่นไปทางใด
โป่งโป่งนะ
เมื่อก็ใส่เสื้อผ้ากระเช้า
เรื่องจากพ่อแล้ววานเรื่อง เบิ้งเบิ้งจับพี่จับพี่ยับมาพี่เออ
เอ้ยเจ็บแขน
ลืมซื้อควันซื้อหยังมา แล้วจะใส่ถุงยางเขาบอก แล้วน้องกับสิกินเงินซะหรอ
แม่ กระเจ้ามาบัง กระเจ้ามาบัง โอ้ย
ได้อยู่มาด่ามือ
โอ้ย
ได้จะนาแม่เจ้าได้ลูกแบบนี้แต่แรก
มึงก้างกินหวานอยู่บ่เสียหายนี่ ร้อยกินหวานอยู่
ได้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 จะยังพันติดอันนี้นะ
ติงจ้าเอ้ยเด้อดีๆเด้อ
ติงจ้าจะไปหามาใส่แทนแล้วคะแนน
โอ้ยอย่าแกล้งไว้ได้ลูก โอ้ยบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เอฟซีเจ้าสิปวด
อัน เอฟ ซี สิปวดหัวแล้วพี่น้องเอ้ยอดเบิ่งเนี่ยเด้อมือกล้องจำเป็น อืม มือกล้องจำเป็น
เดี๋ยวมาหาสาวนะ
ฮะ
หาตั้งเงินแล้วมันบ่เสร็จมันก็
ข้างในเนี่ยเด้อ
ฝรั่งฝรั่งไปหิ้วกุ้งไว้ทางงาน
เต็มเพียพี่น้องเอ้ยจนเหลือพาแล้วพ
ฝรั่งจำเป็นบ่
เหลือพาโตกเลย
ฝรั่งเดี๋ยวข้าว ขนาดว่าจะมือก็บ่ดอกฝรั่งมาเฮา ดอกไม้บ่ระบ่ตัวใหญ่จะแบบ
ใหญ่แล้วบาดนี้จะสิไปไม่ใช่จะ
บนบนเดิม
ซ่อนแล้วซ่อนอีก
ยัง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 
มันก็สิได้ทานเก็บอกมันเหนื่อย
ยังจะสลับ
แม่ ยังจะสลัดบ่บาดนี้ สลัดนี่ทุกใครสิได้ว่างในลูกเหมือนเลยได้ใหญ่
ตอนนี้ยาพูยาคูเพิ่นกำลังขึ้นมานะพี่น้อง
กินใบร้อยยำสลัด น้ำผักสลัดกินบ่
บอกกิน
อ้าวแซ่บเลย
กินแต่ผักอย่างเดียว สงสัยเจ้าปลูกเกิดปีกระต่ายบ่ลูก
เพิ่นอันคันแครอทเพิ่นก็ว่ากระต่ายเขาพักกระต่ายแครอท ของกระต่ายกินเฮาบ่กินได้ อันแครอทแม่บอกว่าแม่บอกว่ากินแน่แครอทนั่นมันมันเป็นวิตามิน บ่ได้พักแค่กระต่ายกินนะคุณ
ผักมันจะกินมันจะว่าหยัง
ไว้นี่ใช่ว่านี่
พักนี่กับกระต่ายกินคือกัน กระต่ายก็กินคือกัน
หนูมากิน
หนูกินอันนี้
หนูยังจัดชื่อยังจัด
ชื่อหนูซิงกินผัก
เจ้าชื่อยังจัด จ๋า โอ้หนูจ๋า
คือเจ้าภาพเพิ่นที่ว่ามาจัดงานบุญนะพี่น้องเพิ่นมาแต่ U ยู เอส เอ เนาะ มาจัด งานบุญนำ ย่านำปู่เพิ่น
เป็นหน้าอร่อย อ้าว มาแต่เจ้าหรือเปล่าอันนี้ก็ใส่ได้เหรอวะ
ได้
ใส่ได้ใส่เจ้าบ่
แล้วแต่ เออ
อันนี้ บอกกระดูกดอกก็ค่อยๆไป
คือ ผู้งามเลยทางนั้นพี่น้อง <laughs> คนสวย
ไปดีเด้อ เดี๋ยวมึงน้องมันเด้
<laughs>
บ่ได้ดังบ่ได้ดังมาบ้าน